สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังเอ้ยยังรักอยู่นะ ยังรักหนังอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเมาส์หนังที่น่ารักหน่อย ปกติวงการหนังรู้สึกว่า เหี่ยวเฉา แห้งเหี่ยว ไม่ค่อยหนังคือแบบแผ่วมาก เรื่องนี้ค่ะ Dune Part 2 เป็นหนัง คือจะบอกภาคต่อก็ไม่เชิงเนาะเป็นหนังครึ่งเรื่องหลังของอันที่แล้วเธอ กลับมาแล้วครั้งนี้นะคะ อลังการงานสร้างมากเธอ สเกลใหญ่ยักษ์ ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม นี่ค่ะ Dune 2ไปดูกันหรือยังคะ พี่ออมไปดูมานะ แล้วก็ไปดูจอแบบเลเซอร์ด้วยเธอ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเลเซอร์ แต่คือแค่เห็นตัวอย่างของน้องจอยฟิริโอซาก็แบบเฮ้ยทำไมภาพมันกิ้งวะ อ๋อ สักพัก อ๋อ จอเลเซอร์ค่ะ ดูถึงกับน้ำตาไหลๆเหมือนกัน แสบดีนะคะ แสบจ้า จ้ามาก ทะเลทรายจ้ามากค่ะ คุณฮาอีบอกกดเอาใจแม่ใหญ่ ขอบคุณหัวใจที่ให้แม่ใหญ่ด้วยนะคะ คุณเด่นชัยก็ไปดูมา2รอบแล้ว สวัสดีคุณคิมด้วยนะคะ คุณทาริน เป็นดั่งคำทำนาย เดฟบาติต้ามองเป็นพี่โหน่งตลอดเลย เธอแต่เรื่องเนี้ย สเกลใหญ่ยักษ์จริง แล้วมันเป็นแบบทั้งอาหารตาอาหารหู เขาทำสเกลใหญ่ได้ดีนะคะ อลังการมาก คือถึงอยากจะแนะนำให้ไปดูจอดีๆกันไง แต่จอดีมันก็ bright มากเลยนะเธอ ใครตา sensitive ก็เตรียมพร้อมไว้นิดหนึ่งนะคะ แต่ชอบมากงานภาพอะไรต่างๆ ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วสิ่งที่พี่ออมชอบมากคือที่คาดไม่ถึงว่าจะชอบ เพราะว่าภาคที่แล้วเธอ ภาคที่แล้วพระเอกจืดมากค่ะ จืดสุดๆ น้ำรางจืด แล้วภาคนี้นะเธอ ในช่วงครึ่งเรื่องแรกจะบอกว่าตัวละครหลายๆตัวเขาแซบ แซบลาย แซบอีหลีเด้อ เพสกันหมดเลยค่ะ พริกเพส เพสมาก พระเอกเราอย่างจืด ช่วงต้นๆก็แบบว่าจะมีเรื่องราว ความรักเอาบอกตรงๆนะ ความรักนี่พี่ออมว่าเป็นพล็อตที่ด้อยสุดละแบน ด้อยและแบนมาก แล้วเธอกลับไปดูคนอื่นแต่ละตัวละครอ้อ แซบ คนนี้ขึมจากขึมขึมมาในภาคนี้นี่มีอะไรให้เขาได้เล่นเยอะเลยนะคะ คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มันมีความลึกลับ มันมีความโดดเด่น มันด้วยอะไรต่างๆ คือพระเอก ตอนแรกคิดว่าแบบ ทำไมพระเอกกูจืดจังวะ มัวแต่ไปเป็นเรื่องรักเรื่องรักข้างใครโอเคโอเค แต่ว่าหลังๆค่ะ น้องทิมมานะคะน้องทิมมาน้องทิมสู้ค่ะ ช่วงครึ่งเรื่องหลังมาเริ่มเจ้มจนขึ้นเรื่อยๆเจ้มจนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คือดูสมเป็นแบบว่าอะไรกีบๆนะเธอเมื่อกี้ <laughs> เขาเรียกกันว่าอะไรนะเดี๋ยวฉันหาก่อน อะไรอีบอีบ <laughs> ลีซานไอกายอีบนะคะเธอเขามาเขาเล่นดีเขาเล่นดีสุดๆชอบน้องขึ้นเรื่อยๆนะจากวองก้าก็ไม่คิดจะชอบไม่คิดว่าคือคิดว่าน้องเขาวองก้าไม่ได้อะมันไม่ได้แต่พอไปดูแล้วเฮ้ยได้ว่ะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน เจมจนมาตอนหลังนี่คือมาแบบโอเค I believe you ค่ะฉันเข้าใจละเข้าใจคุณอรันบอกซาวดีนะคะเรื่องซาวที่ชอบเธอจำได้ไหมว่า ภาคที่แล้วเนี่ยมันจะมีหาฮ่าเฮเฮนะคะจะมีแหล่จะมีเล่นแหล่กันเยอะนิดนึงเวลามีแม่ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย The Voice อะไรต่างๆจะคือหาฮ่าเฮเฮเยอะเรื่องนี้เขาจะไม่ใช้หาฮ่าเฮเฮ เหมือนอันเก่าอันนั้นมันแบบจึ้งแยงหูใช่ไหมอันนี้ไม่เน้นเสียงค่ะอันนี้จะเน้นสวิชซีนระหว่างความมืด กับความ bright คือจะไม่ใช้เสียงเสียงอันนี้ดีมาก แล้วคือชอบในการใช้เสียงคือมันไม่ได้แบบมีเสียงตลอดเวลาหรืออะไรอะแต่ว่าเขาจะปรับบาง moment มันเงียบ จะได้ยินเสียงทรายหรืออะไรเงี้ยคือถ้าใครดูแบบพวก จอและเสียงที่ดีที่สุดได้คือแนะนำคือมันเป็นตะการตาตะการหูมากนะคะแล้วการใช้ sound คือชอบมากกว่าภาคที่แล้วภาคที่แล้วมันฮือฮือ สกอร์ดีนะคะ กระทืบเท้าเดินแหวก yes คุณ realize แบบเครื่องเรียกนอนอีกใช่มันแบบตึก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  เรื่องความรักตัดจากนิยายเยอะอยู่นะคะพี่ออมไม่แน่ใจว่า มันไม่ดีหรือเปล่าเพราะไม่อินไงความรักไม่อินเลยอาจจะเป็นเพราะตัดนะคะ ความเท่ดุดันแล้วมันเป็นแบบ progression ด้วยไงจากแบบว่าน้องจะจืดๆมาใช่ไหมก็เจมจนคือ ตอนแรกอะครึ่งเรื่องแรกนี่เริ่มแบบทำไมฉันชอบตัวละครอื่นๆมากกว่าพระเอกกับนางเอกคือมันไม่ควรคือมันทำได้แหละแต่มันไม่ควรเพราะคนอื่นเขาเจ้มจนกันหมดเลยเธอดูสิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ชื่อเฟร็ดอะไรนะ พี่ออสตินบัตเลอร์ เธอเขาแซ่บมากเขาดีค่ะ คุณฟรานซ์คุณสุภดลบอกต้อง IMAX นะคะอย่ากรี๊ดในโรงแต่เกรงใจข้างๆใช่ไหม แต่ละคนเล่นดีแล้วก็มี moment ให้ได้ แสดงฝีมือบ้างนะคะ มีทั้งแม่ยงแม่ใหญ่ เอาแต่จริงๆไม่อินโรแมนติกเลยว่ะแต่ยังชอบ moment ที่น้องเซนเดย่าก็จะมี moment อะไรให้ได้เล่นอยู่เหมือนกันแต่คือจืดซะเยอะอะความรู้สึกของพี่ออมในพล็อตโรแมนติกอะไรต่างๆเหมือนกับว่ามันเป็น move plot point มากกว่าที่จะแบบ ที่จะทำให้เราอินนะคะเฟรดรอธาเขียนไทยยากเลย yes ดีนะพระเอกชื่อพอลเธอพระเอกชื่อพอล แล้วฉันชอบการใช้CG อะไรต่างๆมันดูแบบ มันดูผสมผสานได้ดีถึงบอกว่ามันเป็นที่ที่สุดแห่งงานภาพแห่งงานเสียงเพราะว่า มันกลมกลืนกันไปหมดนะคะ คือสเกลมันแบบดีมากอะดูสิดูความยิ่งใหญ่นะคะดูความยิ่งใหญ่ เซนเดย่าหน้าเดียวตลอดเครียดอะไรนักหนา เขามีไว้ move plot point ไงยังดียังมี moment ให้น้องเซนเดย่านะแต่พี่ออมชอบตัวละครนี้น้อยที่สุดเลยนะคะแต่คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะปรับให้บทมันแบบ <coughs> เน้นมากขึ้น ยังไงก็น่าจะ พอดูออกว่ามันจะไปทางไหนนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางนั้นหรือเปล่าแต่คิดว่า ถ้ามันเป็นแบบที่พี่ออมคิดเขาคงจะปรับให้เราได้อินกับน้องมากขึ้นนะคะ ลูกตายชอบมากกว่าภาคหนึ่งมากๆครับภาคหนึ่งมันจะเน้นปูนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้ชมไม่ใช่จะอวยอย่างเดียวนะคะมันยังมีสิ่งที่แบบขัดใจนะน้องไม่เยอะหรอก หนึ่งคืออันนี้เป็นเรื่องกายภาพส่วนตัวตาพี่ออมอาจจะเป็น photosensitive แล้วก็ motion sickness นี่คือจะแย่มาก คือแว่นตัดแสงแล้วแต่ด้วยความที่มันตัดไปในฉากมืด แล้วก็อยู่ดีมา bright โอ้โหแล้วกว่าตาพี่ออมจะปรับได้กับความมืดกับความสว่างอะแต่ไม่ถึงกับเวียนหัวไม่ถึงกับแบบจะอ้วกหรืออะไรนะคะแต่คือมันต้องใช้ การปรับสายตาอยู่พอสมควรแต่อันนี้คิดว่าเป็นเรื่อง กายภาพส่วนตัว <laughs> อย่างอีกอย่างหนึ่งที่ติดนิดนึงนะคะอยากเห็นมากกว่านี้ไงแต่คือเข้าใจว่าเรื่องมันเยอะอาจจะไม่ได้เจาะมากแต่ว่าการที่เดนีเขาจะเก่งกับสเกลใหญ่ คือเห็นภาพอะไรกว้างๆแต่พี่ออมรู้สึกว่า city อะไรต่างๆ setting อ่ะมันไม่เหมือนไม่มีชีวิตอาจจะเป็นแบบมันอาจจะเป็น choice ที่เขาจงใจทุกอย่างมันเป็นเหมือน backdrop ให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นนะให้พล็อตมันเกิดขึ้นตรงนี้นะเราไม่รู้พี่ออมไม่รู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่ มีอยู่จริง แต่มันเหมือนเป็นแบบ backdrop ของ อะไรสักอย่างนะคะ คือมันอาจจะเน้นสเกลใหญ่เยอะถ้ามาเจาะหนังอาจจะยาวกว่านี้ก็ไม่เหมาะอีกคือถ้าตัดก็พอเข้าใจได้แต่คือเราอยากเห็นความแบบ the city is alive หรืออะไรแบบนี้อันนี้ก็จะแบบเน้นสเกลใหญ่หน่อยแล้วก็ ฉากต่อสู้ตัวต่อตัวน้อยน้อยนิดนึงนะ แต่มันได้อย่างอื่นแทนไง คืออย่างรู้สึกว่าเขามันเน้นสเกลใหญ่มากนะคะ เปิดตัว32ล้านมีพอมีลุ้นไหมครับจะลุ้นอะไรคะคุณนร ชาวเฟรแมนนี่เป็นปัญหาทรายเข้าบ้างไหม มันต้องมีนะ คุณชมนัทบอกหนูใส่แว่นกันแดดตอนแสงจ้าพี่ยังไม่ได้อ่านนิยายมาก่อนนะคะคุณธนากรอันนี้สร้างมาจากนิยายดูนของคุณ แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตปะ คือมันนานมากแล้วอะแล้วบางทีถ้าเรื่องราวเราสามารถไปแบบมาเทียบกับเหตุการณ์อะไรที่มันดูเหมือนร่วมสมัยแต่จริงๆอันนี้เขาก็เขียนมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่กะ1965อะไรประมาณนี้นะคือเขียนมานานแล้วแหละแต่ว่า มันมีทั้งนอกจากหนังจะเป็นแบบ อาหารตาอาหารหู เป็นเครื่องเยียวยาคนทำหนังคือได้ดูถ้าคนชื่นชอบหรือชื่นชมในศิลปะการทำหนังนี่น่าจะถูกใจมากแต่ว่าหนังเองก็มีข้อคิดอะไรแฝงๆมาด้วยนะคะก็ แต่มันยังไม่ตกตะกอนนะเพราะมันต้องไปปิดตกตะกอนตอนภาค3ใช่ไหมคือหนังเรื่องนี้มีอะไรดีๆเยอะอะ แต่หน่วงๆเลยนะตอนต้นแต่คนอื่นอาจจะถ้าชอบภาคแรกก็คงไม่คิดว่าหน่วงนะคะแต่พี่ออมว่าตอนแรกมันหน่วงๆเหมือนพยายามจะค่อยๆ move plot แล้วรู้สึกว่ามันจืดอะคือไม่อินความรักแค่นั้นแหละติดแค่นี้ นิยาย60ปีแต่ร่วมสมัยเฉยนะคะเกมอำนาจ yes อันนี้ก็จะมีความเป็นการเมืองแต่จริงๆอะพี่ออมชอบพล็อต การเมืองอะไรต่างๆด้วยนะ โอ้แล้วฉันก็เธอ จะบอกในเรื่องนี้นะคะสาวในเรื่องนี้คือดือค่ะ ดูแล้วถูกใจมาก คือชอบนางเอกน้อยสุดนะขออภัยนางเอกนะคะคือนางเอกมันจืดมากไง มันมีเหมือนกับพล็อตเดียวเธอจะต้อง move พล็อตหลักแล้วก็เตรียม set up ไป next thing ใช่ไหมแต่เธอดูสาว คนอื่นเธอดูแม่นี่ค่ะ แม่นี่มีบุญคุณอัน ฉันดูแล้วฉัน คือดือพูดได้แค่นี้ แล้วดูแม่ใหญ่แม่ใหญ่ สาวๆดีหมดเลยหนูก็ว่าแอบเร็วไปหน่อยเกิดเหตุการณ์ต่างๆแต่ถ้าเล่าช้าก็ยานใช่ไหมคุณเชอมนัสมันต้องเลือกคือมันเราพอเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แต่เราก็อยากให้มันดีขึ้นแต่คือมันก็ดีอยู่แล้วไงคือด้วยเงื่อนไขด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆ หรือการ condense อะไรนะคะหรือว่ามีการเสริมอะไรเพิ่มจากในหนังสือที่ไม่มี Love Rebecca คุณแม่ใหญ่เป็นสายลับทุกเรื่องจริงๆครับ ขโมยซีนมากอ่ะคือตอนเรื่องพระเอกนางเอกไปพักคือแบบบอกขึ้นมาไปพักเถอะเธอไปพักฉันจะหาแม่ใหญ่ อ๋อแต่มีอันนึงที่รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า เหมือนกับเคยได้ยินมาคือพี่อมก็อ่านไซไฟมาบ้างแต่ไม่ได้อ่าน Dune นะคะความ hard sci-fi อะไรต่างๆอันเนี้ยเหมือนเขาไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายเทค เพราะฉะนั้น แล้วอะไรต่างๆก็รู้สึกว่าเหมือนเขา rely on faith ในความเชื่อในความศรัทธามากเกินที่มันจะเป็น hard logic อันนี้มันเหมือนแบบ พี่อมนึกว่ามันจะเป็น hard sci-fi มากกว่านี้ แต่อันนี้คิดว่าด้วยเวลาที่จำกัด แค่นี้ยังรู้สึกรวบๆในเหตุการณ์เลยใช่ไหมแต่เวลามันคงยัดกันมาไม่ได้ที่จะอธิบายเทคอะไรต่างๆ ให้มันแบบให้มันกลมกลืน ก็เลยรู้สึกว่าความเป็น hard science อาจจะลงมานิดนึง แล้วก็ไอ้พลัง The Voice อะนะคะ เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ คือฉันไม่ได้ทำการบ้าน แต่คือภาคที่แล้วเคยดูแล้ว แต่เหมือนภาคที่แล้วเนี่ยเราเห็น The Voice แบบมันมีได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างใช่ไหม แต่อันนี้เหมือนกับว่าได้ผลเลย แล้วก็ดูมีความเป็นแฟนตาซี element เยอะกว่าที่พี่ออมคาดไว้นะคะ ที่มีแบบว่ามีการ X-Men กันฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ย ก็นิดหนึ่งรีเบคก้าเล่นเลิศสารดูสนใจฮาเร็มไหมสวยมากเหรอคะ เธอจะไปครอบครองเขาได้เหรอคะเธอ <laughs> ฉันว่านะคะ เธอจะโดนย่ำหยีมากกว่า เธอเห็น young Lord วอลเดอมอร์นี่ไหม เธอเห็นทอมลิดเดิลนี้ไหม ทอมลิดเดิลยังไปสยบให้คุณแม่ เธอฉันจำชื่อใครไม่ค่อยได้ แต่ฉันจำได้ว่าคนนี้คือเลดี้มาโก้ค่ะ ขนาดเรื่องนี้ยังสวยไม่สุดเท่าที่เธอสวยได้นะ คนนี้ก็จริง ๆ แล้วเขา เป็นไงคะ ทอมริดเดิลของเรา หวั่นไหว แบบซีรีส์เวเนเจเรตไม่ได้ผลคนเดียวพอแล้วก็พอโทนเสียงไม่ถูกโดนตบ ยังหลอดน่ากินเวอร์ มีคนบอก <laughs> เห็นไหมคือตัวละครทุกอย่างมันแซ่บมาก เพราะฉะนั้นตอนต้น พระเอกนางเอกค่ะ กินน้ำรางจืดลดความอ้วนคือ มันบอดได้ ภาพนี้ไม่ดี ภาพนี้มันเป็นภาพอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร ภาพ first look ใช่ไหม แต่ภาพในหนังอ่ะ ฉันชอบในการเล่นแสงสีเล่นอะไรแล้วมันแบบ intense ค่ะ ทุกคนคะ นิวกูยอมค่ะ แล้วฉันชอบสาวแบบนี้ไงเธอ แล้วแต่ละคนอ้อแม่ใหญ่ หัวเขาล้านแต่หุ่นเขาแซบนะแม่ ฉันชอบไหมฉันไม่ได้ว่าดี หัวล้านก็ดีก็หล่อได้ หล่อได้ค่ะ ภาษาบราซิลต้องเข้า สาวๆ น่าจะชอบพลังกำหนดเพศลูกได้ แอบตลกตอนตาคนนั้นตะโกนลีซาแต่คือแบบ เดนีเขาพูดถูกนะคะ ผู้กำกับที่เขาบอกว่าคนชอบแบบว่าหนังเขาพูดน้อยหรืออะไรต่างๆ แต่คือบางอย่างมันไม่ต้องใช้ dialogue อ่ะ เข้าใจใช่ไหมมันมี dialogue เล็กๆ น้อยๆเดี๋ยวเธอดูแค่แบบว่า ดูแค่แววตาท่าทาง แสง สีแล้วถ้าเสียงมาได้คือมันแบบมันสื่อทุกอย่างที่ไม่ต้องมี dialogue ก็ได้อะแต่มันแล้วแต่นะ ถ้าคนบางคนแบบว่า ถ้าคนไม่อินมันก็คือจะแบบเมื่อไหร่มึงจะพูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ฉันชอบมากนะ ฉันอินค่ะ สาวฝรั่งเศสใช้ The Voice คำแม่ใหญ่มีดีกว่านี้ไหมครับ มารดายักษ์อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้ แม่ใหญ่อ่ะมันฟังฉันว่าความหมายมันได้แล้วแต่ว่ามันฟังดู colloquial ไปนิดนึงมันฟังดูกันเองไปนิดนึงใช่ไหมเพราะว่า บ้านเรามันมีความราชาศัพท์มันมีเลเวลของ language คือของเมืองนอกก็มีแหละแต่อันนี้มันเวลกว่าเวลมันก็เลย ใครคิดแม่ใหญ่ได้บอกหน่อยนะคะ ชอบฮักคะแนนทำให้ดูโคตรเท่แบบสุดๆนะคะแต่ไม่ได้ชอบความเรียว เธอทุกคนเราเป็น a visual being เราชอบอะไรอาหารตานี่ปกติค่ะปกติอย่าไปรู้สึกผิดอะไรมากนะคะมีงานวิจัยเอาภาพคนน่าเกลียดกับคนสวยมาให้เด็กดู เด็กทารกที่ไม่มี standard ใดๆทั้งสิ้นมันยังเลือกดูคนสวยเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดมาก คุณแฮกบอกสังฆราชินีได้แม่หมอ คุณบอก Big Mom Big Mom นี่มันดูแบบว่ามันดูเป็นแบบเหมือนแม่เราไหม Lady Mama นะคะเออวะ Lady Mama เธอแล้วดูสาวคนอื่นแล้วดูนางเอกเราเธอ แต่เขาเป็นนักรบเธอจะไม่ให้เขามาพลิ้วไหว หรือว่ามาแบบว่า sharp แบบนี้ไม่ได้แต่ฉันว่าตอนหน้าฉันต้องชอบมากแน่เลยตอนไลฟ์เมื่อวานนะคะตอนพี่ออมดูจบก็แบบมาไลฟ์แบบตอนเที่ยงคืนอะเมาส์แบบไม่ได้คิดอะไรมากมีคนบอกพี่ออมว่าในหนังสือจริงๆอะ ไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่อันนี้มาเยอะแล้วเหรอ ชอบมากเลย อ๋ออีกเรื่องหนึ่งค่ะ เพราะว่าฉันชอบไอ้นี่ใช่ไหมฉันชอบแม่ใหญ่ เขาจะมีซีรีส์แม่ใหญ่ด้วยค่ะเธอ เธออยากดูกันไหมซีรีส์แม่ใหญ่ Reverend Mother จะทำเป็นซีรีส์กูดูแน่เลยดูแน่นอน The Sun ชอบแน่นอน แม่ใหญ่ คือจริงๆพี่ออมชอบนะแต่มันรู้สึกแปลกๆเพราะอย่างที่บอกไป ในความรู้สึกที่ความ set up ในคราวที่แล้วอ่ะที่การสอน The Voice อ่ะมันยังดูมีความเป็น genetic หรือว่ามี mechanism อะไรบางอย่างแต่อันเนี้ยมันมีความ X-Men จะมีความลึกลับแบบว่านิดนึง คือมันไม่ใช่ไม่ดีนะแค่แปลกใจแต่ชอบด้วยไงชอบไม่ใช่อะไรชอบจะดูซีรีส์ค่ะจัดมาเลยค่ะ อ๋อ Mother Silent <laughs> คุณเคิร์กบอกซานี่ทั้งเรื่อง ภาคนี้พี่ออมยังหลอนเฮ้ยภาคนี้ดีภาคนี้ไม่หลอนด้วยหาหาหือหือภาคนี้มาด้วยแสงวูบาบนะคะคราวที่แล้วเนี่ยจะแยงหู ภาคนี้แยงตาภาคหน้าจะแยงอะไร ภาคหน้าแยงหนอน ดื่มฉี่หนอนแล้วทรงพลัง ภาคแรก เจสริตโผล่มาหาพอถุงดำมาเข้าหัวเดินตากฝน พายกระซิบ ถ้าจำไม่ผิดนะคะอ๋อพลัง The Voice เยอะขึ้นเพราะดื่มน้ำในชีวิต เลย level up แต่พี่ออมชอบเรื่องแบบในเรื่อง politicking มันเป็นเหมือนกับศึกชิงบัลลังก์เหมือนบ้านมังกร อันนี้ก็เป็นศึกชิง spice เธอ spice ก็มีภาษาไทยไหมนะรอบที่แล้วสะดุ้งรอบนี้ตาบอด yes แม่ซื้อเหรอคะเอามาสรุปกันเลยดีกว่า หนังเรื่องนี้นะคะ ที่สุดของงานภาพยนตร์ในยุคนี้ เอาจริงๆ ขนาดไม่อินกับพระเอกนางเอกในตอนต้นนะ แต่หลังๆพระเอกมาเว้ย ยอมว่ะ ฉันยอมน้องทิมว่ะ น้องชลาเมน้องเมย์เนี่ย ยอมน้องจริงๆ เมอร์ไซอานี่คืออยากดูมาก ฉันคิดว่าภาคเนี้ย คือความคาดหวัง พี่อมคาดหวังให้ภาคนี้เป็น Lord of the Ring ภาค2เข้าใจใช่ไหม อันนั้นเป็นแนวแฟนตาซี แต่อันเนี้ยมันขาดแค่แบบว่า close up battle เยอะกว่านี้นิดนึง คือสเกลมันใหญ่มากจนบางที เราอยากได้ intimate moment ในแบบในสเกลเล็กบ้างอะแต่โดยรวมนะคะที่สุดของงานภาพยนตร์ในยุคนี้เลย หลังๆ พี่อมชอบมากกว่า Blade Runner อีก เพราะ Blade Runner ที่เขากำกับรู้สึกว่าไม่ค่อยอิน อันนี้พี่อมให้เครดิตกับนักแสดงทุกคนเลยนะคะ แล้วก็คนเบื้องหลังด้วย รู้สึกหลายๆ คือมันเป็นงานที่รับรู้ได้ถึงความตั้งใจของคนทำหนัง แล้วมันออกมาเนี่ย คือจริงๆ บางครั้งพี่อมก็ดูหนังอยาก entertain ไม่ได้คิดอะไรเยอะ แต่อันนี้เรายังสัมผัสรู้สึกถึงความละเอียดในการทำงานของเขาแล้วชื่นชมมากๆนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะพี่อมให้9เต็ม10 แล้วก็แนะนำให้ไปดูโรงแบบ full price จ่ายราคาเต็มเลยค่ะ แล้วก็ถ้าดูจอแบบดีได้ ดีที่สุดเท่าที่จะมีใกล้บ้าน ไปดูอันนั้นนะคะ แล้วเสียงด้วย คือมันไม่ใช่แค่ภาพอย่างเดียวนะ อย่างที่บอกไปการผสมผสานเสียงรู้สึกว่าทำได้ดีกว่าภาคที่แล้ว อันนี้มีการเล่นกับความเงียบเล่นกับแอสโมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บรรยากาศต่างๆทรายการก้าวเดินคือแบบมันเยี่ยมจริงๆ อันนี้ก็ต้องชื่นชมคนทำหนังทุกคนนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังของหนังเรื่องนี้ปรบมือ ปกติผู้ชายกินน้ำนั้นตุยหมดใช่ไหม เท่าที่เขาบอกนะคะ เครื่องเทศ เครื่องเทศ โอเค เครื่องบินแมงปอ yes คือฉันน่ะ มันแบบ จะบอกว่าขัดใจก็ไม่ได้คนบอกว่ามึงเรื่องมากอะไรนักหนา มันเหมือนกับความคาดหวัง เพราะว่าเราก็เคยได้ยินมาในความ hard sci-fi แต่ว่าอันนี้เหมือนกับเน้น fantastical นิดนึง ในแง่มุมแฟนตาซีนิดนึง แต่ว่าที่เขาจะมาเล่นตรงนั้น พี่ออมคิดว่าเขาน่าจะ strengthen จะมาเน้นในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในการ set up เรื่อง Messiah นะคะ ซึ่งก็ทำได้ดีอ่ะ ดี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  แต่ฉันชอบแบบอยากให้มันแตะเทคนิดนึง ว่ามันยังไงเธอดูเสียงแบบผุบผับผุบผับ work สุดๆ นี่ แล้วก็มีดูเหมือนมีเครื่องแบบไอ้นี่ด้วย anti gravity ที่แบบอลังค่ะ อลังสุดๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะแจ๊ะนะคะ แล้วก็จะคุยกันแบบ spoil spoil ดีไหม คุณเชมนัทบอกนะคะ ว่ากล้าเรียกได้เลยว่านี่คือ masterpiece ของวงการภาพยนตร์ ถ้าว่ามีสิทธิ์ take over Star Wars ไหม Star Wars เริ่มหมอง Star Wars เริ่มหมอง คือต่อให้จะไม่ได้ทำหรือจะปิดไม่ดี แต่คือแค่นี้ก็ คือมันงานเขาละเอียดไง มันดีอ่ะ เออ แต่เราจะชอบหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องนะคะน่าทำจบแค่เล่ม2พระภาคอื่นไปจบรุ่นหลานแล้ว พื้นสั่นเลยครับ เสียดายคนข้างๆยุกยิกอยู่ไม่นิ่งอารมณ์เสียนะคะ คนไม่ค่อยได้เข้าโรงกันนานไงเธอ แล้วหนังมันนาน เฮ้ยแต่หนังนานจริงๆนะ หนังนานนะคะ นานมาก แต่ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าแบบว่าอึดอัด อาจจะไม่ได้หมองครับ เราอายุเยอะขึ้นเหรอถ้าหนังมันห่วยลงด้วยนะ <laughs> มันจังหนังสมัยเนี้ย น้องทีมแสดงเก่งมาก เออ ยอมรับยอมรับ มา ตอนแรกนึกว่ามีดีแค่ Call Me by Your Name แต่ดูแล้วเล่นได้หลากหลายนะคะ อยากเห็นสงครามพิชิตดาว ใครดูใน เดี๋ยวฉันขอพิมพ์ จะพิมพ์แชทหรือพิมพ์ spoil เอา spoil เลยไหมเธอ เอา spoil เลยไหมอาจจะคุยกันเรื่อง spoil แล้วนะคะ งั้นขอบอกลากันอย่างเป็นทางการก่อน ก่อนบอกลาเป็นทางการเธอขอหัวใจขึ้นมาให้มันแบบ ถ้ามันซุ่มซ่ำหัวใจหน่อย เหมือนตอนที่พี่ออมเห็น แม่ใหญ่กับสาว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 สังฆราชินี เธอฉันหลง ไป ฉันไม่อยู่กับอีพอค่ะ ฉันจะอยู่กับแม่ใหญ่ ฉันจะดูซีรีส์ค่ะ เธอเตรียมดูซีรีส์กันด้วยนะ โอเค คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูกันถึงท้ายคลิป ขอบคุณที่คนที่เวลาดูหนังบางเรื่องแล้วยังคิดถึงพี่ออมแวะมาทักทายแวะมาหากันนะคะ ขอบคุณมากๆ See you later alligator เจอใหม่เมื่อชาติต้องการ ปุยปุยและ spoil กันค่ะ